ลูกชายข้า
ล็อกไว้
ทำไมต้องจับตัวด้วยอ่ะ
ล็อกไว้
เจ้าจะได้ไม่หนีไปไหนอีกอัปราชื้น
ไม่แต่งไม่ได้เพคะ
นั่งลง
พร้อมนะเด็ดพ่อ
นั่งเลยลูก
เด็ดแม่
นั่ง
ครั้ง
นี่ไง
อุตส่าห์ไปตามมาให้เลยเนี่ย
นี้
ต้องให้ลงไม้ลงมือนี่เด็ดพี่เนี่ย บอกแล้วไง
ครั้งนี้พ่อสัญญากับเจ้าสองคนว่าเขาจะไม่หนีเจ้าไปอีกเชิญท่านโหนทำพิธี
ปกตินี่ครับมาในกิจการและการนี่เย่ กับปฏิการการนี่เย่กับปฏิการการนี่เย่ เฮ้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  กับปฏิการการนี่เย่ตามบ้านเนี่ยกระต่ายไว้บ่อยอย่าตีตะไคร้เย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย่ ปะตะกิติกิระปะกิติกิระปะกิติกิระปะโตเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
โอ้เสร็จพิธี
เดี๋ยว
สาบานเลยว่าชาตินี้แต่งงานครั้งเดียว
เพื่อเฉลิมฉลองสนุกสนานกัน
ค่ะ
พ่อจะให้